คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมด้วยนายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดินจากที่ทำการพรรคเพื่อไทยไปยังที่ทำการของพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นอาคารที่อยู่ติดกันเพื่อหารือทางออกในการจัดตั้งรัฐบาลท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าเพื่อไทยอาจไปขอเสียงจากก้าวไกลโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยค่ะ โดยนางสาวแพทองธารกล่าวว่าเป็นการพบกันแบบพูดคุยมากกว่าที่จะเป็นการขอเสียงโหวตยืนยันแม้แฟนคลับของทั้งสองพรรคจะผิดใจกันบ้างแต่ระหว่างพรรคการเมืองด้วยกันไม่มีอะไรติดใจยังมีหนทางในการทำงานร่วมกันได้
บางทีเนี่ยกองเชียร์ของเราทั้งสองพรรคเนี่ย ทะเลาะกันหรืออะไรเนี่ยแต่เราไม่เคยทะเลาะกันนะคะเราทั้งสองพรรคไม่เคยทะเลาะกันแล้วก็คุยกันด้วยเหตุและผลเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ
ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยย้ำว่าปัญหาที่ผ่านมาระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพร้อมจะไปขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้พรรคต้องการทำงานการเมืองรูปแบบใหม่ที่ให้ทุกพรรคในสภามาทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็สามารถทำงานด้วยกันได้
นะครับได้พูดคุยกันอย่างดีอยู่แล้วนะ ก็บอกไปแล้วว่าผมได้ขอโทษไปตามต่อสาธารณะแล้วเรารู้สึกว่าถ้าอะไรเราก็ถือว่าเราได้ทำงานกันไปถ้าได้อะไรที่คิดว่ามันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดอะไรเนี่ยผมก็พร้อมขอโทษเพราะอยากให้ประเทศมันเดินหน้าอะไรก็ได้นะสามารถให้มันเดินหน้าไปได้ก็ดี แต่ทุกอย่างก็ได้พูดคุยแล้วก็ทุกคนก็ฟังแล้วก็ ไปช่วยกันคิดต่อยังมีเวลา